สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slapdap กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Star Wars ครับ เอ้ย Star Wars ครับ มากันเลยครับ วันนี้เราก็จะครั้งที่แล้วเราก็ยึดฐานกันไปแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้เราก็จะมาปกป้องฐานกันบ้างครับ ครั้งก่อนๆอยู่กันแต่ในเมืองใช่ไหมครับ ครั้งนี้เราจะพาไปดูหิมะกันครับ ลุยกันเลย วู้ เราจะไปเดินเหยียบหิมะสีขาว ให้กางเกงแข็ง กันดีกว่าครับ ไป เราจะใช้เป็นอาวุธหนักเหมือนเดิมครับ ลุยกันเลย อ้าว เดี๋ยว อ๋อ ติดแล้ว งงเลย กด ไม่ติด
Imperial probe droids have pinpointed our location here on Hoth.
เอ้า ไป ลุย
Prepare to defend against a ground assault.
นั่นฐานเราอยู่ตรงนั้น เราต้องปกป้องฐานของเรา อย่าให้มันมายึดเราได้ ไป วิ่งไป
We must defend this area by holding all these command posts.
อุ้ย นี่คือถัง อะไรอ่ะ
Don't give anything to the Imperials.
นี่คือถังอะไรอ่ะ ยิงทิ้ง โอ๊ย พวกมันมากันแล้วใช่ไหม กระโดดขึ้นไปดู มันมากันหรือยัง มันมาแล้ว โยนระเบิด เอาระเบิดไม่โดนได้อย่างไร โอ๊ย ของกากจัด ต้องโดนแล้วแหละ โดนแล้ว โอ๊ย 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 มันยิงไม่เกรงใจกันเลยอ๋อ เอาล่วงมาเป็นเป้านิ่งอีก ไม่ได้แล้ว อย่างนี้เราต้องหยิบปืนใหญ่ นี่ โอ้โห โอ๊ย เอา หนีอีก หยุด อยู่นิ่งๆ อยู่ไหนเนี่ย ตัวไหนยิง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ยืน นี่เก็บก่อนตัวหนึ่ง นี่แน่ เก็บอีกตัวหนึ่ง อุ้ย นั่นมันจะยึดฐานเราแล้ว อุ้ย เดี๋ยว ใครยิง โอ๊ย นี่ เกรงใจกันหน่อย โอ๊ย เดี๋ยว ระเบิดตกพื้น <laughs> โอ้โห โดนยานใหญ่สอยซะ ไปแล้ว ไปลุยกันต่อครับ หน่วยเดิม ไปลุย เราไม่กลัวใครทั้งนั้น ไป เดี๋ยว เมื่อกี้ยามยิงเราต้องยิงมันคืน เดี๋ยว เดี๋ยว วิ่งตัดหน้าอย่างนี้เลย เหรอ เดี๋ยว อ้าว เพื่อนแย่งคิวไปแล้ว โอ้ เดี๋ยว อันนั้นคืออะไร อุ้ย ระเบิดได้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ไป เราวิ่งลุยกันต่อ อุ้ย โอ้โห มาจากข้างหลัง ใครยิงเนี่ย นี่แน่ อี
We're getting help from that smuggler, Solo.
อุ้ยอุ้ยไอ้ปาระเบิดดูหน่อย ไปไหนแล้ว ระเบิด เดี๋ยวมันมาระเบิดทีหลังทำไงเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ อ้าว เพื่อนยิงตายไปแล้ว เราเพิ่งมาซ้ำ
Mission failed. We'll get them next time.
ไหนดูสิ โห ท่ามันเท่มาก อุ้ย อุ๊ยเดี๋ยวเพิ่งยิงมาจากนู่น sniper หรือเปล่า ไปวิ่งอ๋อไม่เราโดนยึดฐานไปแล้ว
Defend in depth. New orders
เราโดนยึดฐานไปแล้วครับไป ถอยกันก่อนเร็วพวกเร็วถอย เร็วถอยกันก่อนเดี๋ยวตอนนั้นขอ มันคือของขวัญของฉัน ฉันขอระเบิดมันหน่อยแล้วกัน โอ้ยโอ้โหโอ้โหกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยยังไม่ระเบิดอีกเหรอ เดี๋ยว
It won't be long before the Imperials continue their assault.
ไม่เป็นไรเลยเนี่ย โอ้ ยิงตั้งนานไม่ เป็นไรเลย
We'll stop them here by holding these positions.
ไอ้บ้าไป จะทันไหมเนี่ย เข้าเขตทันไหม เข้าเขตไม่ทันแล้วก็จะกลายเป็น คนนอนกับพื้น <laughs> นอนแช่หิมะไปเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ไหนพวกมันอยู่ที่ไหนกันหมด มาเราจะกันฐานตรงนี้ไว้ โอ้โหมันอยู่ตรงนู้นกันยิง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 มั่ว <laughs> ยิงมั่วมันต้องโดนมั้งแหละ นี่นะมันต้องโดนมั้งแหละ มันต้องโดนบ้าง เดี๋ยวนั่นเห็นตัวอยู่เห็นตัวอยู่มันต้องโดนแหละ นี่แน่นี่แน่นี่แน่มันต้องโดนทั้งตัวแหละ เดี๋ยวขึ้นมานี่แล้ว ยานั่นไปแล้วหนึ่ง นั่นไปแล้วอีกหนึ่ง เอากระสุนหมดไปแล้ว เร็วปืนกล เล็งยิงระยะไกลสิเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิงผ่านหัวไปแวบๆโอ๊ยโอ้โหนู่นไงวะ โอ๊ยมาอีกแล้วเนี่ย รอบที่แล้วยังไม่พอใจหรือไง ไปเอาไปกิน นี่นี่ โอ้ยสงสัยเราคงต้องซุ่มๆยิงตรงนี้ก่อน โอ้ยเราได้ปืนแล้วเราต้องสอยไม่ให้ระเบิดครั้งที่แล้วมันยิงเรา เราไม่ยอมเราไม่ยอม เราไม่ยอมอ่ะ ไม่ โดนอีกแล้ว เกิดตรงไหนดีเอาที่ปลอดภัยหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลอดภัยตรงไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ย โดนยิงอีกแล้ว วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อนเกิดมาโดนยิงเลย นี่นี่นี่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอุ้ยนี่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 เราต้องแก้แค้น เออโอ้โหเลือดมันลดบ้างไหมนะเลือดมันลดบ้างไหมมาดูกัน โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเลือดมันลดเลือดมันลดเยอะด้วย นี่ต้องยิงให้ระเบิดแหละวันเนี้ย เรียบร้อยล้างแค้นสำเร็จ หลังที่มันมายิงเพื่อนเราด้วยโมโหนะเนี่ย ปาระเบิด ตุ่มโอ้โหบินได้ I believe ไม่ได้เดี๋ยวโดน <laughs> เดี๋ยวโอ้ยมีตรงนั้นตรงนั้นเป็นหน่วยระเบิดใช่ไหมเล็ง นี่แน่มันยิงชาร์จระเบิดได้โอ้ยมาอีกแล้วเนี่ย ไอ้บ้าไอ้บ้านั่นมาอีกแล้ว ใส่แล้วคงต้องส่งของขวัญให้มันอุ้ยอุ้ยนี่ นี่เนี่ยอ้าวใครให้มาตรงนี้ไปเลยเรียบร้อย
Has arrived.
เล็งต่อยิง มันจะยิงเอาคืนไหมเนี่ยวันเนี้ย เอ๊ะวันนี้ <laughs> ตานี้ มันยิงเราคืนไหมมาลุ้นกันโอ้เรียบร้อยก่อนเรียบร้อยก่อนเอ้ยนั่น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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำมาเป็นเนียนยิงทิ้งเลย โดนมาแหละมันต้องโดนมาแหละโอ้โหไม่โดนเลย บ้าจริงปาไกลๆโดนไหม ตูม ไม่โดน ไม่โดนอุ้ยฐานบัญชาการ A โดนยึดเหรอจะโดนยึดแล้วไปก่อน แล้วใครสามารถทำได้ สู้มัน อย่า ยิงมั่วไม่เคยเล็งเลยว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> ยิงมั่วไว้ก่อนสำคัญสุด หลบก่อนหลบ นี่เดี๋ยวเพิ่งขอ ปืนนี้อีกแล้ว
The Imperials better hold on to their arms.
ปืน เดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง โอ้ยมีโยดามาช่วยโชคดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหจนต้องโดนว่ะตรงนั้น โอ้โหโอ้โหมันยืนกอกันเป็นกลุ่มเลยนะ สงสัยมันอยากอยู่กันกลุ่มเดียวกันตายพร้อมกันเลย อ่ะตัวนั้นเลือดเท่าไหร่แล้วโอ้โหตัวอะไรเนี่ยทำไมเลือดยิงไม่ลดเลย ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ลดโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว A ไม่เท่าไหร่ B จะโดนยึดแล้วเร็วรีบไปฝั่ง B ก่อน เฮ้ย หรือว่าเราจะเกิดเป็นฮีโร่ดี กระชากวิญญาณดีกว่า กระชากวิญญาณนอนอาบแดด ตากน้ำแข็งอ้าวเราเล่นเป็นอะไรได้บ้าง เราเล่นเป็นลุกเหรอ ก็ได้เราจะได้หัดเดินเพราะเราลุก ไป ลุกมาแล้วลุกเดิน ตอนนี้ลุกวิ่งไม่ใช่ลุกเดิน บินโชว์สิอ้าวโอ้โหมาถึงแพ้เลย มา ระเบิดพลังสิ ระเบิดพลังหน่อย นี่โอ้โหควงดาบโชว์ควงดาบโชว์ โอ๊ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไอเดนมาซิโอไม่ หนีดีกว่า นี่ warp warp ฟัน warp ฟัน warp ฟัน โอ้ยเดี๋ยวเข้าในก่อน warp warp เป็นไงละ warp ฟันมันต้องอย่างงี้ปุ๊บนี่ warp เลย warp ไหนเหาะโชว์หน่อยเหาะโชว์ เดี๋ยวเลยเวลาตายปุ๊บมาใครจะเข้ามาอุ้ย ไม่นะพ่อของข้าไม่พ่อของข้าจะมาสู้กับข้าแล้ว ทำยังไงดีโอ้โหเดี๋ยวแกเสือกอะไรของแกเนี่ย เดี๋ยวพ่อเอาโอ้โหโอ้โหพ่อบีบคอไม่สงสารลูกบ้างเหรอโอ้โหไม่โดนด้วยพลัง นี่เนี่ยบินไปก่อนอุ้ยกันได้เนี่ย กันได้หรือกันดั้มเนี่ย กันได้มันกันได้อุ้ยถอยถอยถอยแก๊สน้ำตาไม่แก๊สน้ำตาระเบิดอะไรสักอย่างอุ้ย เอาอีกแกพวก สอใส่เกือก เสือกเรื่องพ่อลูก พ่อลูกมาแล้ว เอ้ยเนี่ยผลักซะไป คุณพ่อฉันขอโทษนะคุณพ่อ ใครคิดจะยิงมา ว้าวไป ว้าวไประเบิดพลังตูมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่จะเลยเวลาแล้วไม่ เกือบ กันก่อนกันกระสุนกันกระสุนเป็นเจไดนี่มันไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันต้องไปตีชิดเนี่ย กระโดดถีบ เดี๋ยว warp ก่อน warp เข้าในกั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 นโอ้โห เดี๋ยว warp กลับเข้ามาก่อนวึบ ฉันจะให้แกบินไปบินไป <laughs> ลองหัดบินบ้าง เดี๋ยวว้าวไป แล้วก็ระเบิดพลังไปเลยโอ้ <laughs> ระเบิดพลัง โอ้ยเอามันชอบยิงกันจังเนี่ย ยิงกันจังเลย พ่อไม่เคยซื้อปืนของเล่นให้เล่นเหรอ ยิงกันอยู่นั่น เดี๋ยวแล้วก็ไม่ไปไหนกันด้วยนะยิงกันอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวหลบเข้าข้างในมันจะได้เดินเข้ามาข้างในกันบ้าง มาเดินเข้ามาข้างใน ออกข้างนอกมันออกไม่ได้เข้าใจไหม เข้ามาสิ เข้ามาสิ โอ้ย เดี๋ยวเหาะขึ้นมายืนบนยานดีกว่า นั่นเข้ามาแล้ว นี่นะโอ้โหมาระเบิดพลังเลยเหมือนไส้ นี่โอ้เดี๋ยว warp ก่อน warp ว้า เอ๊อ้าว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 โดนดาบเข้าไปแล้ว
Your whole system is failing.
เฮ้ยเราต้อง หัดมันบินว่าอุ้ยเอ้าไม่โดนอีกหนี <laughs> หนีกันเฮ้ย warp warp โดนไหมไม่โดนเลยไปหนีก่อน <laughs> เลือดจะหมดทำไมมันชอบมาลุมแต่เราเนี่ยเราเป็นเจไดนะ ต้องกลัวบ้างสิเจไดอ่ะไม่กลัวเจไดกันเลยหรือไงเนี่ยไอ้นี่ก็ ไอ้นี่จังเลยต่อยสักทีออกไปหักซ้ำไป <laughs> ให้มันหัดบินบ้าง นี่เราบินเราหัดบินมาเยอะแล้วเห็นไหมเราบินเก่งเลย เดี๋ยวมันยังจะอยู่อีกเหรอเนี่ย มันยังจะอยู่อีกเหรอ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ไอ้เนี่ย ถีบซ้ำไปเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยว้าเข้ามาก่อน แม่ไม่รู้มาอะไรกันนักหนา อยากเล่นฮันโซโลจังเลยเนี่ย ถีบหน้าหงายเลยนี่ฟันและถีบนี่เคยเจอไหมพลังฟันและถีบ ฟันและถีบฟันและถีบ เดี๋ยวอันนั้นอะไรก็ไม่รู้ นี่ถีบหลังหงายเลยไอ้ถีบหลังหงาย <laughs> ถีบหลังหงายคืออะไร ถีบหงายหลัง ถีบหงายหลัง เฮ้ยใครมันยิงมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดิใช้ sniper ใช้ sniper แน่จริงมา แน่จริงมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ warp warp เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บระเบิดข้างในอ้าวคือออกข้างนอกอีก ไอ้นี่ อย่าออกข้างนอกดิออกข้างนอกจะสู้กันยังไงเหรอ เดี๋ยว
You're not giving me options.
ปึ๊บ มันจะอุ้ยอันนี้เข้ามาใกล้แล้วสมีนี่เอาเดี๋ยวควงเก่งเหรอ <laughs> มันหมุนตัวเก่งจัง ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่เนี่ยเอาเข้าข้างในโอ๊ยเดี๋ยวทำไมมันไม่เข้าข้างในเอ้า เวลาหมดหรือตายเอง โอ้ยเป็นลูกอีกแล้ว เราเป็นโยโดบ้างดีกว่าโยโด โยดาโยโด บิน จิ๋วตาแจ๋วเขาคนนี้กลับมาอีกครั้ง น้องจิ๋ว น้องจิ๋วเขียวแจ๋ว จิ๋วเขียวแจ๋ว หัดบินสิวืบโอ้โหโอ้ยโอ้ยกระตุก <laughs> กระตุกเลยโอ้โห เดี๋ยวมันเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหม มาเลยมีของขวัญมาต้อนรับเมื่อกี้แกทำอะไร ไหนโอ้โหโอ้โหตะกายตึกเลยเป็นตัวเงินตัวทองตะกายตึก ไปลุยกันต่อพวกลุยกันเลยพวกเราอย่าปล่อยให้พวกมันเข้ามา ไปเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราอย่าปล่อยพวกมันอ้อถูกแล้ว ไม่ใช่พวกเราอย่าปล่อยพวกมันเข้ามา โอ้ยเดี๋ยวเวลาจะหมดไม่ได้แล้วไม่ ไม่ โอ้เกือบ ออกไปโดนแก๊สน้ำตามา โอ้มาดิยิ่งมาดิโอ้โห แล้วเราก็ชนะกันไป
The Imperial assault has failed, and we still control Hoth.
แล้วเพราะมันมายึดฐาน เราไม่ได้เราสามารถ ป้องกันได้ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้ยชนะ
I'm honored to serve with you all.
แน่เนาะ AI มันง่ายมันไม่ยากมาก ถ้า AI ยากนะโอ้โห สู้ไม่ไหวแล้วมันคงไม่ยืนอยู่ข้างนอกมันคง ตะลุมบอลกันเข้ามาแน่นอนครับ วันนี้เราก็จบคลิปกันไปแล้วครับ นั้น ครั้งที่แล้วเราจบกันไปด้วยน้องโบบาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแล้ววันนี้ เราจบกันด้วย BB-8 ครับ โอ้โหห้อยมาแต่ อยู่ข้างบนเลยนะ มาครับมาดูกัน นี่ครับหุ่นดรอย น่ารักมุ้งมิ้งน่ารักมุ้งมิ้ง แล้วเจอกันอีกครั้งกับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดทุกอย่างที่มีให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ